สมางามแท้เนาะพี่น้อง เห็ดผึ้งขมไก่ไหม ตัดดีคัก <laughs> เสีย เป็นดอกเห็นบ่ สมางามแท้ค่ะ นะคะ งามๆ พี่น้อง มื้อนี้เห็ดไก่มีแต่เป็นเงาเป็นเงาเลยเด้ สุดยอดความอลังการ ทางนี้ก็มีค่ะ มึง แต่ละเงานี่งามอีหลีพี่น้องมื้อนี้ เป็นเงา เฮ้ย พี่น้องเอ้ย มีแต่ดอกพอนแกงดีๆ เนี่ยพี่น้อง นี่ ดอกน้อยๆ ขายาวๆ นะคะ เบิ่งพี่น้อง ดอกนี้ใหญ่คักเลยค่ะ พี่น้อง ดอกพอแกงแล้วล่ะค่ะ โอ้ย จะเป็นคักแม่นแน่ ตัดดีค่ะพี่น้องเอ้ย คันต้นได้พ้อดอกหนึ่งแล้วก็เกิดจนว่าอ้อมเด้พี่น้อง เกิดอ้อมต้นเลย เพิ่นมีเป็นอันพุ่มเด้พี่น้อง ลางเงาก็หลายเนาะค่ะ ลางเงาก็สามดอกสี่ดอกจังซี้เนาะ แล้วแต่หม่อง แต่ว่าเห็ดดอกงามๆ เห็ดดอกกำลังพองาม เนี่ย เกิดเป็นเงาแบบนี้ สุดยอดเลย หม่องใดเงาได้ที่ว่าใหญ่ๆ นี่สุดยอดเลยพี่น้อง